สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบอีกแล้วค่ะ ช่วงกินอีกแล้ว วันนี้ก็มีหลายเมนูอยู่นะคะ กินคนเดียวแต่ว่าก็นะ เน้นอิ่มเนาะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ เรียงเป็นพระเลยดู <laughs> แต่ว่าก็ต้องทำนะ เพราะมันไม่มีพื้นที่ อู้ 666 ตำปลาร้า เผ็ดๆ ก็อันนี้เป็นบาร์บีคิวนะ เขาเรียกอะไร rib tips กระดูกอ่อน ช่วงกระดูกอ่อน แล้วก็มีไส้กรอก ก็ไก่ทอดกรุบกริบ เริ่มเลย ชิมดิ เอาเรื่องอยู่ ไส้กรอก สีมันน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ว่ามันสุกแล้วแหละ มันแดงซอส ซดน้ำหน่อย มันสุก ไก่ย่างกับบาร์บีคิวนี่ซื้อเข้ามานะ เห็นมันน่ากินนี่ก็เลยลองดูซะหน่อย กระดูกอ่อน น่าจะเปื่อยกว่านี้หน่อย มันไม่เปื่อย มันเหนียว แต่ก็โอเคอยู่ ไก่ทอดนี่ก็ ไก่ทอดบ้านเราอร่อยกว่า ส้มตำเนี่ย มันเข้าได้กับทุกคนเนาะ มันช่วยให้ทุกคนเป็นรสชาติที่ดีขึ้น หมายถึงมันเข้ากับไอ้ซี่โครง เข้ากับไก่ เข้ากับข้าว เข้ากับหลายอย่างหลายสิ่ง ให้ขนมปังมาด้วยนะ ไม่ใช่แนว <laughs> มันไม่ใช่ แต่ก่อนเนี้ย จะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ ไม่มั่นใจตัวเองเนาะ เพราะเราก็แบบว่าค่อนข้างจะล่ำบึกเนาะ <laughs> ถ้าเกิดไซส์สาวไทยมาเทียบเรานี่คือ เรานี่ ตัวเป้ง <laughs> คือล่ำบึกที่สุดในกลุ่มใช่ไหม ก็แบบว่า บ้านเราอะนิยมคนตัวเล็กตัวน้อยนะ เอาจริงๆอะ ก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอก แบบว่า พยายาม เขาเรียกอะไรอะ ก็มันตัวเองกินเอง อะไรก็จะไปโทษใครล่ะ กินเองก็มันก็ใหญ่เองใช่ไหม ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่ามัน เขาเรียกอะไรอะ มันเป็นความชอบอะ มันเป็นการรักในสิ่งนี้อะ รักในอาหารอะ คือกินแล้วมัน work อะ มันมีความสุข มันแบบว่า มันรู้สึกดีอะ ไม่รู้บอกไม่ถูก มันก็เลยว่าอดไม่ได้ใช่ไหม เออ กินทีไรมันก็แบบแฮปปี้แบบนี้ใช่ไหม ก็เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจหรอกเวลาสังคมเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ เข้าสังคมแบบว่าไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยไปหรอก เพราะว่าจะนอนอยู่บ้านแล้วก็กินใช่ไหม เหมือนว่ารู้สึกว่าออกไปแล้วมัน มันก็ไม่สนุกหรอก เพราะว่าเราเป้งกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ คิดแบบนี้ใช่ไหม ก็แบบว่าเอ้ยนอนอยู่บ้านมันก็สบายดี ออกไปข้างนอกร้อนก็ร้อน ทีนี้พอเป็นความเคยชินใช่ไหม มันก็รู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ เรียกอะไรอะใช้ชีวิตไม่เต็มที่ ใช้ชีวิตไม่เต็มที่เหมือนแอบอะไรอยู่ แอบ เพราะว่าเราไม่ตัวเล็กเหมือนคนอื่นอะไรแบบนี้หรอ เออ จนแบบว่าอยู่ไทยใครก็ทักนะว่าอ้วนจัง อ้วนจังอะไรอย่างงี้ เราก็แบบว่า ก็รู้ว่าอ้วนอะถามทุกวันเลย <laughs> เออ ทีนี้ <coughs> พอมีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมที่อเมริกานี่เขาไม่มีใครมาพูดถึงว่าใครอ้วนใครผอมอะไรนะเขาไม่นะ ถ้าไม่800พาวหรือว่า400โลจริงๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องนะ เพราะว่าคนที่800พาวเนี่ยก็ต้องหาหมอแล้วไง อันนี้คือธุรกิจองค์กรหมอเขาก็มาช่วยหามไปแล้ว เพราะว่าเดินไม่ไหวเลยทีเนี้ยก็ต้องไปกันละ ต้องมาช่วยกันละ แต่ว่าคนปกติเนี่ยคือเนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้นน่ะ อันนี้มันก็ไม่ได้อ้วนนะ ที่นี่เขาไม่อ้วนนะ ที่นี่เขาก็เหมือนว่า นี่ก็ยังเป็นไซส์เขาเรียกอะไรอะโอเคอะอวบอัดอะเออ <laughs> นี่ไม่อ้วนนะ <laughs> เออมาอยู่นี่ก็แบบว่าเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นนะแบบว่า มั่นใจว่า ฉันก็ไม่ได้อ้วนเท่าไหร่นะเขาไม่คิดว่าฉันอ้วนนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า เออ มีความมั่นใจขึ้นมานิดนึง แล้วก็มองกลับไปว่าตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กด้วยเนาะ การแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ค่อยเป็นเนาะอะไรอย่างหนึ่งประเทศไทยบ้านเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนะ มันจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าใส่แล้วนะ ถ้ามีมันก็จะเป็นไม่แฟชั่นน่ะ เป็นอีลุ่มปุ่มโปงใช่ไหม มันก็จะหายาก อันเนี้ยเจ๊ก็ประสบการณ์มาแล้ว เพราะว่าตอนเป็นเด็กอะ <laughs> แต่งอะไรก็ไม่เข้า แต่งอะไรก็ไม่โอเค ที่บ้านจะมาขายไส้กรอกใช่ไหม ขายไส้กรอกที่ตลาดนัด ตอนเป็นเด็กอะก็คือปิดเทอมก็คือต้องไปช่วยแม่แหละ แต่ทีนี้ตอนอยู่บ้านนะก็ไม่มีปัญหาหรอกเจี๊ยบอะก็คือแบบว่าก็แต่งอยู่บ้านแต่งอะไรก็แต่งเนาะ เออ ก็โอเคแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะออกไปตลาดนัดอย่างเงี้ย ต้องแบบแต่งตัวแล้วก็จะต้องขนของไปตั้งที่ตลาดนัดใช่ไหม ก็ต้องแบบแต่งองค์ทรงเครื่องใช่ไหม ก็คือไม่ได้แต่งแบบสวยเป็นอะไรอย่างงี้เขาแต่งเขาเรียกอะไรอะเขาแต่งให้มันเป็นชุดแม่ค้านั่นแหละ แต่ว่ามันก็ถ้าอันไหนมันไม่เข้าอะมันก็ไม่อยากไป ไม่อยากเจอใคร ไม่อยากให้ใครเห็นนะมันก็จะแบบว่าบอกกับแม่ว่าปวดหัวปวดท้องปวดอะไรก็แล้วแต่คือแบบว่าไม่อยากไปอะเออไม่ได้ขี้เกียจนะแต่ก็แบบว่ามันไม่อยากให้ใครเห็นนะเออ ทีนี้แม่ก็เป็นคนเข้าใจพูดนะแม่อะแม่ก็แบบตลอกงั้นงี้อันใส่อันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีแต่ไม่ดีสักอย่างเนี่ยเราแม่แบบว่าชมปลอบใจอะไรอย่างงี้ก็แบบว่า ก็ต้องไปนั่นแหละเพราะว่าแม่ไม่มีคนช่วยใช่ไหมก็ไปนั่นแหละ ตลาดนัดเนาะจะไปสวยชิงดีชิงเด่นใครเอาจริงแค่ดูสะอาดเรียบร้อยก็โอเคแล้วใช่ไหมก็เลยว่าเอาไปไปไป ไปแล้วก็แบบว่า คิดในใจนะ ไม่กินแล้วจะต้องผอม อีตอนหาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้อะจะต้องผอม ใช่ไหม พอหิวแล้วอะ มันก็ลืม <laughs> มันก็ลืมความทรมานเรื่องการหาเสื้อผ้าอีกแล้วมันก็ลืมอีกแล้วมันก็หาของกินอีกแล้วทีนี้ ร้องไห้กับแม่ว่าอ้วนขึ้นโอ้แม่ก็พากันร้องไห้ <laughs> พากันร้องไห้ว่าอ้วน โอ้ย ตอนนั้นน้ำหนัก เท่าไหร่นะ90หรือไงไม่รู้แล้วแหละโอ้โหเสียใจมากร้องไห้ว่าอ้วน แม่ก็ร้อง พากันร้องทีนี้ โอ้ยแต่งหน้าแต่งตาเลยอีดำๆที่มันเขียนเขียนเนี่ยมันเริ่มเข้าตามันแสบตานะเนี่ย ถ้าสวยมันก็ต้องพยายามเนาะพยายามสวยจริงๆพากันร้องไห้ใช่ไหมว่าอ้วนทีนี้ก็ อันนี้ก็ ลดความอ้วนอะลดความอ้วนอะแม่ก็บอกว่าทำตามคอร์สแม่เลยลูกอะแม่เขาก็เขามีกาแฟอะไรไม่รู้ตอนนั้นอะ กาแฟ กินไปใช่ไหมกินไปแล้วมันก็จะ ตอนแรกมันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกเจ๊เป็นคนที่กินอะไรกินไม่จริงไอ้เรื่องของผอมของสวยเนี่ยกินไม่จริงหรอกสั่งมาเลยของขาวของอะไรเนี่ยเฮ้อพักนึงอะแล้วพักนึงก็ไม่กินทิ้งอย่างเงี้ยแล้วอีกาแฟนี่ก็เหมือนกันกาแฟลดความอ้วนนะแม่เขาก็สั่งมา ตอนนั้นเขากำลังฮิตกันมากแล้วใครกินก็ผอมนะอะตอนนั้นเจ๊นกเจี๊ยบใน90โลใช่ไหม90โล เครียดมากร้องไห้ทีนี้แม่ก็ให้กินกาแฟทุกเช้าบางทีเจ๊ก็จะไม่กินแม่ก็บอกว่ากินเถอะกินเถอะเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีพอกินไปกินมาแล้วก็แม่ก็บังคับควบคุมการตักข้าวก็คือให้กินแค่ทัพพีเดียวใช่ไหมแล้วก็ เรียกไงกินของต้มของอะไรอย่างเงี้ยพอ มันก็ สักเดือนนึงได้ล่ะ สักเดือนกว่าหรือไงนี่แหละเอากิโลมาชั่งตอนเช้าเลยตอนเช้าที่แบบว่ายังไม่ได้กินอะไรเนาะเพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จนู่นนั่นนี่ปุ๊บปั๊บ ชั่ง80อ่ะลงไป10โลเลยเลยว่าอุ้ยก็แบบว่าทีนี้จะก็แบบว่าเป็นแบบว่าฮึดฮัดที่แบบว่าอุ้ยลงจริงทีเนี้ยแม่ไม่ต้องพูดแล้ว จิ๊บก็ บรรเลงเองเลย ไม่กินของทอดกินแต่ของต้มแล้วก็กินยา กินยาไปด้วย กินยาแล้วอ้วนนะ น้ำหนักก็ลงมาลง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 มาจนถึงหนัก68 68นี่คือผอมที่สุดในชีวิตใส่เสื้อแบบ ไซส์ จากไซส์ XL อะไรแบบนี้นะมันก็เหมือนแบบไซส์ S ตึงๆเลยอะใส่ไซส์ S แล้วก็แบบตึงๆได้อยู่แบบนี้ก็อุ๊ยไม่เคยผอมขนาดนี้ก็ผอมกันถึงขนาดนั้นใช่ไหมก็แบบว่า ดีอกชกใจนั่นแหละ และทีนี้ กินยาลดความอ้วนมากอะมันจะเบลอเด้อมันไม่ใช่เบลออย่างเดียว มันกดประสาท มันทำให้บ้าด้วยนะ ตอนนั้นเจี๊ยบบ้ามากเลยแบบว่า รู้สึกว่าไม่มีคนรักเลย ทางบ้านไม่รัก แต่จริงๆแล้วครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะแบบทุกคนก็รักกันดีนั่นแหละ แต่ว่ายาเนี้ยมันทำให้แปลก มันคิดแปลกๆ มันแบบว่าร้องไห้เสียใจไม่มีคนรักน้อยใจจริงๆ ชีวิตนี้น้อยใจเหลือเกิน เกิดมาเนี่ยมันไม่มีความสุขเลย ยาเนี้ยนะ <laughs> มันทำให้เป็นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวจิบน้ำก่อน <laughs> ยานี้นะ ทีนี้ก็เลยปรึกษาแม่ แม่ก็บอกว่าไม่ได้การแล้วลูกต้องเลิกกินแหละ เพราะว่ามันจะทำให้บ้าไปใหญ่ ทีนี้ก็เลยเลิกกิน พอเลิกกินแล้วใช่ไหม มันก็ ด้วยความที่ละเลงใจไงที่ว่ามัน68ใช่ไหม แล้วก็แบบว่าไม่ได้กินของทอดของอะไรแบบนี้ตั้งนานแล้วใช่ไหม แล้วก็เลยแบบ เอ้ย นิดนึงแหละ ไม่เป็นไรหรอก คราวนี้ก็เลยแหละ ชาบูหมูกระทะลูกชิ้นทอดกลางค่ำกลางคืนก็ออกมาตอนนั้นเรียนมหาลัย เขาก็ปิดกันไม่ปิดอะตีสี่ยังขายโจ๊กอยู่เลย <laughs> ที่มหาลัยใช่ไหมก็กินทั้งคืนใช่ไหมเซเว่นเขาก็เปิดโอ้โห พักเดียว68นี่หนักได้ไม่ถึงเดือนนะ พอมันได้แบบว่า68อาทิตย์นี้ใช่ไหมพออาทิตย์หน้ามันเริ่มจะเป็น69หรือว่า70มันก็จะขึ้นไปเรื่อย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  เพราะว่าเราเป็นนิสัยชอบกินใช่ไหม จนตอนเนี้ย มันเลย90ไปอีกแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เลย90แต่ว่าก็ไม่ร้องไห้นะ รู้สึกว่าโอเคอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวก็ ไม่รู้สิ มันไม่มีใครกดดันมั้ง เอาแค่ว่า เดินไหว สบายใจ กินอิ่มนอนหลับ โรคภัยไม่คุกคามนี่ก็โอเคแล้วเนาะ คนเรามันชอบคนละอย่างเนาะ บางคนเขาชอบสวย เขาก็จะไปแนวสวยเนาะ แต่งตัวแฟชั่นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าจะมันชอบกินใช่ไหม มันชอบกินแล้วก็แบบว่าพยายามแล้วที่จะแบบว่าเป็นคนผอมแต่ว่ามันเป็นไม่ได้ไง มันเป็นได้แค่คนอวบใช่ไหม <laughs> ตอนอยู่มหาลัยกูอยากจะสวยอยากจะผอมเหมือนเพื่อนบอกว่าเองห้ามเขาด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาจะกินอันเนี้ย ถ้าเกิดเขากินเยอะห้ามเขาด้วยนะ เพื่อนก็ห้ามแล้ว แต่ว่าไม่ฟัง ไม่เคยฟัง จนหลังๆมาบอกว่า เพื่อนบอกว่าไม่ห้ามละ <laughs> ห้ามก็ไม่ฟัง ก็เลยเป็นที่มาว่า คนหิวอย่าห้าม เป็นเพจอันนี้ไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่แบบว่า ห้ามก็ไม่ฟังหรอก ก็คือไม่ต้องห้ามหรอก <laughs> อิ่มแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย เหลือต้องเยอะ ซี่โครงทอดบ้านเราอร่อยกว่า <laughs> ร้านนี้ไม่โอเคเลยเดี๋ยว จะไม่สั่งแล้ว ไม่โอเคไม่ work เลย ก็ วันนี้จะไปก่อนแล้วกันนะ หมดกระสุนแล้วไม่มีเรื่องเมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวงวดหน้างัดเรื่องใหม่ๆมาเล่าแปลกๆ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะคะ